สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำมีด safety รุ่น สี่สามเจ็ด นะครับ number สี่สามเจ็ด นะครับ สี่สามเจ็ด ของ MARTOR นะครับ จากเยอรมัน ตัวด้ามนี้ครับ ผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับ มีความแข็งแรงทนทาน น้ำหนักเหมาะมือ พกพาสะดวกนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งคนถนัดซ้ายและถนัดขวานะครับ วิธีการใช้งานของรุ่นนี้นะครับ เราจะจับมีดลักษณะแบบนี้นะครับ นิ้วนี้สอดมาตรงนี้ครับ แล้วก็สอง สองนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ ลักษณะคล้ายๆเตารีดนะครับ ลักษณะแบบนี้ วิธีการทำงานเราจะสอดปาก สอดปากของตัวด้ามมีดตรงนี้นะครับ ที่เป็นเหล็กนะครับ สอดปากเข้าไป ในวัสดุที่เราจะตัดนะครับ ตัวนี้ก็จะปลอดภัยมากครับ เพราะใบมีดจะซ่อนคมอยู่ด้านในนะครับ ไม่ยื่นออกมาเหมือนใบมีดคัตเตอร์ทั่วไป ช่วยให้เราไม่ถูกบาดนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถตัดวัสดุบางๆครับ อย่างเช่นฟิล์มฟอยล์กระดาษนี้นะครับ ผมจะตัดฟิล์มตัวนี้ให้ดูนะครับ ปกติแล้ววัสดุอันนี้อาจจะต้องตึงๆหน่อยนะครับ จะตัดง่าย ลักษณะแบบนี้นะครับ สอดแล้วก็ดันลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สามารถตัดวัสดุได้ง่ายนะครับ จะเป็นเชือกก็สามารถตัดได้นะครับ คือวัสดุที่สามารถสอดเข้าไปในปากตรงนี้ได้ครับ ก็จะใช้กับมีดรุ่นนี้ได้ครับ มีกระดาษลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็สามารถตัดได้ง่ายครับ นี่ครับ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนใบมีดกันนะครับ ตัวนี้จะมีแถบสีน้ำเงินตรงนี้ครับ แล้วจะมีลูกศรเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้เรางัดตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะครับ งัดขึ้นแล้วบิดหมุนมาในตำแหน่งจุดกลมๆตรงนี้นะครับ แล้วก็กด กดลงไปลักษณะนี้ เราจะสามารถอ้ามีด อ้า อ้าปากของมีดตรงนี้ออกได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นใบมีดอยู่ด้านในนะครับ ใบมีดจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นมีดใบบางค่อนข้างคมมากนะครับ ตัวนี้จะสามารถใช้ได้สี่มุมนะครับ ก็คือหนึ่งมุม สองมุม สามมุม สี่มุม เราจะกลับใบมีดลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อหมดคมเราก็จะกลับแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ ช่วงที่กลับมุมใบมีดหรือเปลี่ยนใบมีดก็ใส่ถุงมือนิดนึงนะครับ แล้วก็ระวังใบมีดบาดด้วยนะครับ เมื่อเปลี่ยนมุมเสร็จแล้วเราก็ ตัวนี้กดไว้เหมือนเดิมก็ได้ครับ แล้วก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับ เสร็จแล้วก็บิดตำแหน่งกลับมาที่เดิมครับ เท่านี้ก็สามารถเปลี่ยนใบมีดได้แล้วครับผม ง่ายไหมครับ โอเค ตัวนี้ก็สามารถกลับมาพร้อมใช้งานได้ตามปกติครับ จะเหมาะกับพวกงานที่เป็นฟิล์มบางๆมากครับ หรือว่าวัสดุที่ไม่หนามากนะครับ โอเคครับ ก็จะมาสรุปให้นะครับว่า มีด safety ตัวนี้เหมาะกับงานลักษณะไหนก็คือจะเหมาะกับตัดวัสดุที่ไม่หนามากนะครับ อย่างเช่นฟิล์มถุงพลาสติก ฟอยล์กระดาษ หรือว่าเชือก หรืออาจจะเป็นสายรัดที่ไม่หนามากเนี่ยครับก็ได้ครับผม ซึ่งจะได้ในเรื่องของความปลอดภัยขั้นสูงครับ เนื่องจากไม่มีใบมีดยื่นออกมาที่ตัวออกมาจากตัวด้ามนะครับ ก็จะช่วยให้นิ้วเราเนี่ยไม่สามารถ เข้าไปในปากตรงนี้ แล้วก็ไปสัมผัสกับมีดได้นะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลที่จะถูกใบมีดบาดครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ